สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพา มาเฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งดูมื้อนี้สิพามาปอกบักพร้าวจ้ะ ปอกบักพร้าวบ่แม่นเฮ็ดหวานเด้อจ้ะ มีเคล็ดลับอันหนึ่งดีๆสิบอกพี่น้อง อันนี้สิคือวิธีการเลี้ยงไก่ให้มันอ้วนเฮ็ดจั่งใดจ้ะนี่ ปอกบักพร้าวอันนี้ถ่ายพยาธิให้ไก่นะจ้ะนี่ ถ่ายพยาธิให้ไก่ แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำมา เฮาบ่ต้องใส่ยาใส่ เคมีใส่อันใดทั้งสิ้นจ้ะใส่บักพร้าว ใส่บักพร้าวนี่ก็บักพร้าวแห้งเด้อจ้ะนี่บักพร้าวแห้ง ต้องให้มันแห้ง แล้วจ้ะก็มาปอก ปอกให้มันเป็น นี่แล้วก็มาขูดนะจ้ะ ปอกให้มันได้จั่งซี้นะจ้ะได้จั่งซี้แล้วก็มา สิมาขูดได้จ้ะ สิมาขูด ขูดให้ได้เยอะๆเพราะว่าไก่เยอะ วิธีขั้นตอนก็ถ้าเบิ่งได้จ้ะ ขูดบักพร้าวแล้วก็สิพา เฮ็ดตามขั้นตอนจ้ะ ผู้ใดอยากกันให้ไก่อ้วนไก่หยังนี่ก็ มีกระต่ายจ้ะกระต่ายอัน ขูดโอ้ยนั่งบ่ถนัด ขูดไหมจ้ะ ถ้าเบิ่งตามขั้นตอนจ้ะ ติดตามขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ะ หลังจากขูดบักพร้าวแล้วเลยเด้อจ้ะนี่ขูดบักพร้าวแล้ว เฮาก็สิพาไป เกลี่ยไก่จ้ะมาทางน้ำก้น ตามก้นมา โอ้ไก่ตัวนี้ เขาได้นี่แล้ว อันนี้อัน สมก็ได้บ่สมก็ได้เด้อจ้ะกับข้าว ส่วนมากไก่ใหญ่ล่ะสิบ่สมจ้ะมันกินคือเก่า คันไก่รุ่นกลางนี่สิสมอยู่ อันนี้สมก็ได้จ้ะ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มแน่3 โมงกว่าจ้ะ3 โมงแลง บ่ทันละค่ำปานใดดอกแต่ว่าอากาศมันครึ้มเพราะว่าฝนตก สมจั่งซี้แหน่จ้ะ สมเฮาก็ให้มัน เพราะว่าคันไก่ 100 ตัวจั่งซี้ เฮาก็สิเอาหน่วยหนึ่งต่อ 10 ตัว หน่วยใหญ่ คันหน่วยน้อยเฮาก็สิเอาตามสัดส่วนไป ปริมาณหน่วยบักพร้าว ห่าลางอันมันก็ ห่าลางหน่วยมันก็หนา ห่าลางหน่วยมันก็บางแหมจ้ะ เฮาสมจั่งซี้แล้วเฮาก็ให้มัน มันสิถ่ายพยาธิได้ดี แล้วก็เฮ็ดให้ไก่เฮาอ้วน บ่ทันละมาเบิดเด้อจ้ะนี่ พู้นอยู่ทุ่งนา เพราะว่ามันทันละค่ำปานใด สถานที่ก็อยากรกแหน่ มันย้านพิมพ์มั้งนี่ จ้ะ ไป อันนี้ไก่รุ่นกลางเด้อจ้ะนี่ อันชุดที่ถ่ายให้เบิ่งแต่ก่อนนี่ ขายออกเบิดแล้วจ้ะนี่ จำหน่ายออกเบิดแล้ว อันนี้เป็นชุดใหม่เบิด ไก่น้อยเฮาก็สมแหน่ เพราะว่า อันนี้มันฮำกับข้าวเด้อจ้ะนี่ ฮำกับข้าว เฮ็ดที่เฮามีได้จ้ะ บักพร้าวกับบักพร้าวเจ้าของ ไคกว่าปล่อยมันโลนถิ่ม แต่ว่าส่วนมากคุมื้อนี้มันบ่โลนถิ่มดอกหว่าจ้ะ มันแม่ค้าเขามาหาซื้อ นี่จ้ะ เฮาก็สิคลุกให้มันเข้ากัน มันหลายกว่า มันก็สิคนให้มันเข้ากัน สำหรับไก่ซุมรุ่นน้อยมันสิบ่เคยกิน แต่ว่าบักพร้าวขูดมันกินก็กินคือเก่าล่ะว่าจ้ะ มา เข้ามาเบิ่งจ้ะบัดนี้ ให้มันเป็นจั่งใด นี่แหละจ้ะเคล็ดลับการเลี้ยงไก่พื้นบ้านเฮา บ่ต้องเพิ่งยาทางแพทย์สัตว์ทางอันนั้นแหมจ้ะ เที่ยรุ่นนั้นสิมีเคล็ดลับบอกกัน ไก่เป็นห่าเป็นขี้ขาว ว่ามีวิธีแก้จั่งใดจากสมุนไพรเฮาล่ะจ้ะนี่ โอ้ย อีกแบบเดียวเลยล่ะ นั่นแนวสิสูงเลย เกี่ยวเลย เบิ่งดูนี่ มาอันเอาเกี่ยวออกดูนี่ เข้ามาดูคอกนี้ ก็เกี่ยวใส่ให้มันกินจั่งซี้แหมจ้ะ ถ่ายพยาธิมัน มันจั่งสิอ้วน ไปเบิ่งเทิงภูสาดูมันมาเบิดละไปหน่อย ไก่น้อยก็สิบ่หลายจ้ะ งวดนี้ไก่น้อย มันบ่ใครได้ใส่ใจมันพอปานใด เที่ยหน้าสิมีคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป